ไร้สายมอเตอร์ brushless แท้ตัดได้ถึง สี่สิบห้า องศา เราขอนำเสนอเลื่อยวงเดือนจิ๋ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ OSUKA มาตรฐานแท้จากญี่ปุ่น มาพร้อมกับความเร็วรอบ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที มอเตอร์ brushless แท้ไร้แปรงถ่าน ช่วยยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้น ตัวเครื่องสามารถใส่ใบตัดขนาด สี่ นิ้วได้ มีการ์ดกันสะเก็ดปลอดภัย มีระบบ safety ป้องกันการทำงานของเครื่อง มีไกด์นำตัดทำให้ชิ้นงานตรงมากขึ้น สามารถปรับได้ถึง สี่สิบห้า องศา มีระยะตัดลึก ศูนย์ องศาอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิล ระยะ สี่สิบห้า องศาอยู่ที่ ยี่สิบสอง มิล สามารถใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ OSUKA สี่ แอมป์ได้ทุกตัว เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ สี่ แอมป์มาตรฐาน อี ที พี มีช่องต่อเครื่องดูดฝุ่น มีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะแบต ตัวเครื่องมีดีไซน์ทำให้จับถนัดมือมากขึ้น ภายในกล่องมีใบตัดไม้ สี่ นิ้ว หนึ่ง ใบ ประแจสำหรับใส่ใบ สอง ตัว